ต่อไปเป็นการไล่น้ำหนักสี เป็นทรงรูปทรงกระบอก นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำรูปทรงกระบอกก่อนนะครับ แบ่ง ขีดแนวแนวตั้ง เป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยสอง สองอันนะครับ สักสองนิ้ว กว้างสองนิ้ว สูงสามนิ้ว อันนี้เรามาทำทีเดียวสอง สองอันเลยนะครับ เพื่อดูความการเปรียบเทียบ สองแบบ วัดจากข้างล่างมาสองนิ้วแล้วกันนะครับ ฝั่งเดียวกันแล้วก็ขีดเส้น วัดผิด ผิดตำแหน่งนิดหนึ่งครับ ขีดเส้น เส้นร่างนะครับ เส้นร่าง เส้นร่างคืออะไร เส้นที่ลาก แล้วเห็น นะครับ ไม่ลง ไม่ลงน้ำหนัก แค่มองเห็นนะครับ กลายเป็นเส้นร่างนะครับ สูงขึ้นไปสามนิ้วนะครับ ก็ลากเหมือนกันนะครับ เราจะได้รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า แนวตั้ง สองคูณสาม รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง เสร็จแล้วเรามาทำทรงกระบอก ใส่โค้งเข้าไป ใส่เส้นโค้ง เส้นโค้ง โค้ง ข้างบน เป็นรูปวงรี วงรี สองอันเหมือนกันนะครับ ตัด โค้งเข้าไป โค้งให้มันรองรับเส้นโค้งข้างบนนะครับ เตรียมสี รูปแรกครับ สีดำกับสี ขาว เทใส่จานสีเลยนะครับ ใส่จานสี ดำ พยายามใช้ผู้กันสะอาดนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปตักสีในขวดสี อย่าให้มีสีที่ผู้กันที่เปื้อนสี สีมันเนืดไป สีข้นเกินไป ไปสีขาวครับ เทลงไป สีจุ่มน้ำ ผู้กันจุ่มน้ำ ผสมน้ำหน่อยนะครับ ลงสีดำเลย สีข้น ตอนนี้ก็ต้องผสมน้ำหน่อยครับ ใส่น้ำ ขาว ตรงที่เราลงเส้นดำนะ พยายามอย่าเอาสีที่เปื้อนสีขาวนะไปลงปล่อย ใช้สีของมันเลยนะครับ ใส่น้ำหน่อยครับ เพื่อให้มันกลืนหากัน มีผ้าก็เตรียมผ้ามานะครับ เตรียมผ้าเพื่อที่จะเช็ด ให้ผู้กันสะอาด ก็จะค่อยๆผสมสีนะครับ ไล่น้ำหนักสีที่ที่กระดาษ นะครับ การผสมในจานสีเป็นบางส่วน เสร็จแล้ว ใช้สี ผสม ขาวออกสีอ่อนหน่อย แล้วก็ระบายส่วนขอบนอก สีดำไปเกลี่ย สีดำไป ให้เกลี่ยมันเข้ากันนะครับอย่าให้มันเป็น อย่าให้มัน แบ่งชั้น พยายามเกลี่ยให้มันเข้ากัน เริ่มได้แล้วครับ แต่แล้วฝั่งนี้ลงสี ลงสีอ่อนเลยครับผสมสีขาว สีขาวแล้วก็ใส่ลงไป ไปเกลี่ยในตัวกระดาษ ไล่ไป ค่อยๆไล่นะครับ มองไม่เห็น เกลี่ยให้สีมัน กลืนหากันนะครับ อืม พวกมันไม่สะอาด ต้องเปลี่ยน ต้องล้างนะใช้ผ้าเช็ดกระดาษทิชชู่ก็ได้ครับเช็ดเตรียมไว้ เสร็จแล้วเรามาดูการ น้ำหนักสีจากสีเข้มมาสีอ่อนมัน มัน มันค่อยๆสว่างขึ้นนะ อันไหนดูแล้วยังไม่ ใส่เข้าไป ครับ อ่า ได้แล้วส่วนบนเราทาเป็นสีเทาเลยก็ได้ครับสีเทา ส่วนด้านใน สีเทา ทาให้อยู่ในกรอบ อืมก็เริ่มเป็นทรงกระบอกแล้วนะครับ กระบอก ได้แล้ว ใส่สีเข้มสีเข้มลงไปก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ อืม แต่ถ้าเรามีหุ่น สำหรับวาด ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เราจะได้สังเกตแสงที่เห็น จากการสะท้อนจริงๆนะครับ ในตัวหุ่น แต่ถ้าไม่มีก็จินตนาการเอา แล้วก็ เอาให้ใกล้เคียงที่สุด นักเรียนดูวิธีการผสมสีนะครับ แต่ละครั้ง การไล่น้ำหนักสีต้องใช้น้ำเป็นตัวประสาน เพื่อไม่ให้มัน สีแบ่งชั้นกันเกินไป ให้น้ำเกลี่ย เสร็จแล้วครับ ทรงกระบอกสีดำ อ่า เก็บความเรียบร้อยนิดนึง เก็บก่อน นิดนึง เสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ถือว่า เราไปฝึกดูครับ การไล่น้ำหนักทรงกระบอก ต่อไปนะครับ สี สีอะไรก็ได้นะครับ สีแดง สีน้ำเงิน หรือสีเหลืองก็ได้นะครับ แต่นี้ ทำตัวอย่างเป็นสีแดงนะครับ สีแดง ใส่น้ำหน่อย พ่นไป ใส่น้ำ แดงกับสีขาวมันนะครับ คล้ายกัน ลงสีแดงเข้มก่อน ตรงนี้ แดง อ่าส่งสีขาวลงนิดนึง นี่ ขาวนิดนึงนะครับ นิดเดียว อืม ล้างพู่กันนิดนึง ล้างพู่กัน แต้มสีแดงนิดนึงนะครับแล้วก็มาเกลี่ยให้มันเข้ากัน เปิด นะครับ เกลี่ยอ่ามันก็จะมีสีชมพูนิดๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับถ้าสีมันแห้งนะครับนักเรียนใช้สีใช้สี ผสมสีที่แห้ง เปียกๆอยู่ ให้มันเปียกเสร็จแล้ว ผสมขาวลงไป ก็มาทาอย่าทาทับนะครับ ทาเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับ เพื่อ เพื่อในการที่จะ เกลี่ยเข้าหากันอย่างเช่นเอาสี เนี่ยเกลี่ยเข้าหากันเพิ่ม เกลี่ยเข้าหากันเพิ่ม ล้างพู่กันให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งเกลี่ยเปิบเปิบเปิบ แล้วส่วนนี้ เป็นสี แดงผสมขาวทาลงไป ผสมสะขาวให้มันสว่างขึ้น เพิ่มขาวมากขึ้น นะครับ ถ้ายังเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับใช้ สมแดงแล้วก็เกลี่ย ให้มันเข้ากันใส่น้ำก็ได้ นะให้มันเกลี่ยให้มันหาย ฝั่งนี้เราก็เพิ่มขาวลงไป อืม ฝั่งนี้ถ้าเราผสมขาวนักเรียนไม่ต้องเอาไปแตะฝั่งนี้เลยนะครับเพราะว่าสีมันจะ ไม่ได้ แล้วก็ปล่อยไป เป็นอย่างนี้ โอเค อาจจะลงมาเข้มนิดหนึ่งก็ได้ ไม่ได้ อ่ะ เสร็จแล้ว ด้านใน ด้านใน ตรงกลางให้มันสีเข้มหน่อย ข้างๆให้สีอ่อนหน่อย ก็ผสมขาวระบายเข้าไป เอียงพู่กันให้ได้นะครับเอียงพู่กันให้ได้ ถ้ามันยังไม่ได้ก็ ฝั่งนี้อ่อน อย่ามันโค้งตามขอบ จะยากหน่อย ครับ แล้ว เงาทำไง เงาแล้วก็ สีดำ ผสมกับแดงแล้วกัน เอ๊บ เอ๊บเอาออก สีดำ เงาทำมาผสมแดงนิดนึง แล้วก็เหมือนเดิม แดงน้อยไป ใส่เข้าไปอีกก็ได้ มันออกสี ดำออกแดงแดง โอเค จบ ครับ นี่นะครับ การไล่ทรงกระบอก ใช้สีดำ ผสมขาวกับสีแดง ผสมขาว เพื่อให้มีมิติถึงความโค้ง นะความโค้ง ได้น้ำหนักสีอ่อนมาเข้ม นะแล้วเข้มไปอ่อนนิดนึง นะ วิธีการ ครับ นี่คือการไล่ทรงกระบอกแบบ พื้นฐานนะครับ ลองไปทำดูครับ ฝึกบ่อยๆ จะได้เกิดความชำนาญในการไล่น้ำหนักสี นะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งเวลาเราผสมสี เวลาไล่น้ำหนักสี สีต้องมีมีน้ำนะครับ อย่าให้มันแห้ง ต้องการผสมใช้น้ำเป็นตัวเป็นสื่อกลางในการ ให้มัน ประสานกัน ถ้าขาดน้ำแล้วมันจะเป็นชั้นๆมันเกลี่ยสีเข้าหากันไม่ได้ ฉะนั้นอย่า อย่าให้สีมันแห้งถ้าแห้งเราก็เพิ่มสีเข้าไปแล้วเพิ่มน้ำเข้าไปเพื่อให้มัน แต่ต้องระวังอย่า เยอะเกินไปจนทำให้กระดาษมันเปื่อยยุ่ยนะครับ ระวังตรงนี้ โอเคครับ